วันนี้นะครับ ออฟฟิศจะพาไปกินข้าวที่ไหนก็ไม่รู้ชื่ออะไรสักอย่างเหล็กๆนะฮะ เราผู้เป็นเด็กฝึกงานเราก็ต้อง อยู่ตอนนี้ ก็รอพี่ๆเขาพาไป เป็นที่ไหนเดี๋ยวให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่กิต
ตอนนี้เรามากินดงมูลเหล็ก
ตรงงูเหล็กเป็นร้านอะไรครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ที่ขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อแถวออฟฟิศเรานะครับ
ใช่ครับต้นตำรับอยู่ไหนไม่รู้ มีทุกทั่วประเทศเลยครับดงมูลเหล็ก
มีทั่วประเทศนะครับตรงมูเหล็กเนี่ยตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะฮะโดยมีพี่ๆพามากินนะครับ ตอนนี้ก็มี คนแน่นร้าน มาพร้อมกับท่าน CEO ของเรา
ใช่
เนี่ยนะครับท่าน CEO ครับยังไงบ้างครับพี่ครับ
วันนี้พาน้องๆมากินก๋วยเตี๋ยวดงมูลเหล็กครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวชื่อดัง
ดังมากไหมครับพี่
คุณ ใช่ครับ คุณลุงโทนี่ก็ชอบกินนะครับ เอาจริงๆ ขนาดอยู่ดูไบอ่ะ
อ๋อ
ยังสั่งไป ที่ดูไบเลย
ต้นตำรับอยู่ไหนครับพี่โต
ต้นตำรับอยู่ที่วัดดงมูลเหล็กครับ ไม่ต้องถามว่าจังหวัดอะไรนะไม่รู้ครับแค่รู้ว่ามันอยู่ดงมูลเหล็ก
ถามพี่เอ็นหน่อยถามพี่เอ็น
โอเคครับวันนี้ก็พี่ๆอีกโต๊ะหนึ่งนะฮะ พี่เอ็นครับ รู้จักประวัติก๋วยเตี๋ยวดงมูลเหล็กไหมครับ
ดงมูลเหล็กนี้ ที่มาเนี่ยอยู่หน้าวัดดงมูลเหล็กอยู่ที่
ครับ
น่าจะกรุงเทพมหานครแต่ว่า
กรุงเทพใช่ไหมฮะ
มันก็ยังไม่มีพิสูจน์ตัวตนนะครับ
อืม
แต่มันไม่เป็นแฟรนไชส์นะเขามาตั้งเอาเองไง
อ๋อ
ตามความคิดเห็นพี่เห็นนะ <laughs>
เรียกได้ว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมนะฮะโต๊ะนี้เราก็ได้ค่าของกินกันแล้วเรียบร้อยนะฮะ
อ่า
ส่วนโต๊ะเรานี่ก็ รอ รอนะฮะผมก็ต้องรอกับพี่ๆก็รอไปนี่ดูนี่
ตัวต้องคล่องครับ
ไป
เดี๋ยวรอกินอาหารกันนะครับ ผมสั่งเส้น หมี่ อันนี้ สั่งเส้นอะไรคือช่างเกียรติ
เส้นเล็กครับ
เส้นเล็ก เครื่องในครับ น้ำส้มที่นี่เป็นทีเด็ดเลยครับผมชอบมาก
ทุกคนก็อิ่ม แล้วนะครับจังหวะนี้
ตัวแบ่งเลยครับแบ่งที่ไงพี่
นะครับทางนี้จะกลับออฟฟิศก่อนใช่ไหมครับผม ครับผมแล้วไปเจอกันอยู่ที่ออฟฟิศนะครับ
เจอกันน้องๆขอบใจมากบายนี่ เรามากินกันต่ออันนี้เป็นแห้งครับ สาวๆเขาอิ่มแล้วเดี๋ยวเป็นพวกเรา เดี๋ยวนะแบ่งให้สมเหตุสมผลนะ
เอาสีขาวแล้วพี่ อร่อย
นี่ครับเรายังทำการ แบ่งปันเนื้อ ลูกชิ้นไม่กี่ลูกเลย
เอาเลยครับพี่
โอเคครับเรากินต่อ
กินต่อ
เจียเจียเจีย
กินต่อกันครับผม
A few moments later.